ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ โบว์ เมลดาเนื้อหอมผู้จัดละครลุมจีบหลังมีข่าวย้ายช่อง เนื้อหอมผู้จัดลุมจีบ หลังช่องเจ็ดร่อนจดหมายการสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของนางเอกสาวโบว์ เมลดา ก็มีข่าวลือออกมาหนาหูว่านางเอกสาวเตรียมตัวไปซบอกช่องสามล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจริงๆโบหมดสัญญาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ทุกอย่างต้องรอให้สัญญากับช่องเจ็ดหมดก่อนตอบตามความจริงเลยว่าเรายังไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่าน้องยังไม่หมดสัญญา แล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของโควิดระบาด จะทำงานกันก็ลำบาก ต้องรอให้หมดสิ้นเดือนหน้าก่อน ถึงตอนนั้นหมดสัญญากับช่องเจ็ดค่อยเริ่มคุยกัน พอมีข่าวว่าโบใกล้ที่จะหมดสัญญากับช่องเจ็ดก็มีผู้จัดติดต่อเข้ามา แน่นอนว่าตอนที่เขามาคุยกับเรา เขาคงเตรียมเรื่องไว้แล้ว ตนก็บอกว่าขอให้น้องหมดสัญญาช่องเจ็ดก่อนแต่ถ้าจะส่งบทมาให้อ่านก่อนก็ได้ แต่เรื่องรายละเอียดต่างๆต้องรอให้น้องหมดสัญญาก่อน ส่วนเรื่องที่ไม่ต่อสัญญาช่อง ก็คุยกับน้องว่าจะเอายังไงดี สุดท้ายแล้วโบก็อยากที่จะหาอะไรที่แปลกใหม่ให้กับตัวเอง